สวัสดีครับ ผมยิป จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ สมัยที่เก่งถูกบรรจุขึ้นมาเป็นครูในกรุงเทพ เก่งเป็นคนที่ใจดีมากๆ ซึ่งในสมัยที่เรียนเก่งก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ เพราะทุกครั้งที่เพื่อนมีปัญหาเรื่องเรียน เก่งเองก็จะเป็นคนที่ติวหนังสือให้เพื่อนอีกด้วย แต่เมื่อถึงเวลาที่ถูกบรรจุเป็นครู ทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปบรรจุตามที่ต่างๆ ซึ่งเก่งเองก็เป็นเพียงคนเดียวที่ถูกบรรจุมาอยู่ที่กรุงเทพ ในวันแรกที่เก่งไปนั้น เขาก็ยังไม่ได้ติดต่อหาที่พัก แต่กลับมุ่งตรงไปยังที่โรงเรียนทันที และแนะนำตัวเองกับครูคนอื่นๆและผอ.โรงเรียน ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างปกติ ตกเย็นวันนั้น เก่งได้สอบถามครูคนอื่นๆว่า มีที่ไหนที่เขาสามารถพักได้บ้าง และเก่งก็ยังบอกอีกด้วยว่า ผมสามารถนอนพักที่โรงเรียนได้นะ แต่ขณะนั้นผู้ช่วยผู้อำนวยการได้บอกกับทางเก่งว่า ตอนนี้ทางโรงเรียนยังไม่สะดวกที่จะให้ครูคนใหม่พัก เพราะอาคารที่พักกำลังสร้างอยู่ เก่งก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ถามอีกว่า และเขาสามารถหาที่พักได้ที่ไหนบ้าง แต่มีครูอยู่คนหนึ่งบอกว่า มันจะมีหอพักที่ว่างอยู่ เลยโรงเรียนไปสามซอย เมื่อพูดจบ ก็มีครูอ้อที่อยู่ข้างๆได้ตบไปที่ไหล่ของครูที่แนะนำ หลังจากที่ตีไปครูอ้อก็กระซิบเบาๆว่า แก หอนั้นอีกแล้วเหรอ ครูคนที่แนะนำก็แอบหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า เออน่าพักได้อยู่แล้วกลัวอะไรกัน เก่งที่ทำหน้าสงสัยว่าสองคนนี้คุยอะไรกัน เลยพูดแทรกไปว่า ขอบคุณมากนะครับ ผมพักที่ไหนก็ได้ผมเป็นคนง่ายๆทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นก็หันหน้าควับมาทันที และส่ง location ไปหาเก่ง เมื่อเก่งได้ location มาแล้วก็นั่งวินและแบกกระเป๋าไปทันทีที่หอพักที่ครูแนะนำ เมื่อไปถึงก็เจอป้าแก่ๆที่นั่งสับประงกอยู่ เก่งที่ไม่อยากรบกวนคุณป้า เลยให้คุณลุงยามที่นั่งอยู่ข้างๆเรียกป้าแกแทน ลุงยามก็อมยิ้มออกมาและบอกว่า ปลุกเองแล้วกันเดี๋ยวป้าแกดุลุง แล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆเขากลืนน้ำลายและรวบรวมความกล้าสะกิดที่แขนของป้า คุณป้าครับ ป้ารู้จักเจ้าของหอที่นี่ไหมครับ คุณป้าค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา และพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างกระเส่า อ๋อ ป้าเองแหละ ที่ดูแลที่นี่อยู่ ว่าแต่มีอะไรล่ะ อ๋อ พอดีผมอยากถามเรื่องราคาหอพักอะครับ และราคามัดจำด้วยครับ ป้าพูดขึ้นทันทีว่า มึงเข้าไปอยู่ได้เลย ส่วนค่าห้องค่อยให้สิ้นเดือนทีเดียว และเงินมัดจำก็ไม่ต้อง เมื่อป้าพูดจบก็ส่งกุญแจให้ทันที บนกุญแจที่เก่งคว้ามานั้น มีเลขห้องอยู่เป็นห้องหมายเลขสามศูนย์สอง โดยห้องที่เก่งได้คือชั้นสามห้องสอง เก่งมองขึ้นไปยังอาคารหอพัก และเดินขึ้นไปข้างบนเพียงคนเดียว ภาพแรกที่เก่งเห็นนั้นทำเอาเก่งหน้าเสีย เพราะทุกห้องที่เขาเดินผ่าน มันถูกล็อกด้วยแม่กุญแจหมดเลย เก่งคิดว่าบางทีช่วงเวลานี้ แต่ละห้องคงออกไปทำงานกันหมด น่าจะยังไม่กลับมา เมื่อเก่งเดินมาถึงห้องและเปิดประตูเข้าไป ทุกอย่างในห้องดูปกติหมด มีโซฟาเก่าๆอยู่หนึ่งตัว ถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว เขาสะบัดออกมาพร้อมกับฝุ่นที่คลุ้งอยู่ในห้อง เย็นวันนั้นเก่งทำความสะอาดห้อง แล้วก็ออกไปข้างนอกเพื่อหาอะไรกิน เขาเดินออกไปที่ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็สั่งอาหารตามปกติ เก่งได้ชวนพี่ที่มาเสิร์ฟคุยว่า หอพักที่เขาอยู่นั้นทำไมมันดูเงียบมากเลย พร้อมกับชี้ไปที่ตัวตึก พี่คนเสิร์ฟก็ทำหน้าตกใจและบอกว่า เฮ้ยเอ็งจะอยู่ที่นี่จริงดิ มันเฮี้ยนมากเลยนะเว้ย ด้วยความที่เก่งเชื่อว่าผีไม่มีในโลก และค่อนข้างเชื่อในเหตุและผล เขาจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร และกินเสร็จก็กลับเข้าหอพักทันที เมื่อกลับมาถึงห้องด้วยความเพลีย คืนนั้นเขาก็หลับไปทั้งๆที่ยังไม่ได้อาบน้ำ ต้องอธิบายก่อนว่า ปลายเตียงจะเป็นระเบียง และทางขวามือที่เก่งนอนนั้น จะเป็นประตูห้องน้ำเลย ขณะที่เขาหลับอยู่ ก็มีเสียงพูดเบาๆในห้องว่า สวัสดี สวัสดี เก่งค่อยๆลืมตามมาเปิดไฟที่หัวเตียง แต่ก็ไม่เจออะไร หลับไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงอีก สวัสดี สวัสดี แต่ครั้งนี้กลับเป็นเสียงที่ชัดขึ้นมาก ราวกับว่าเสียงนั้นมันพูดอยู่ข้างๆหู เก่งพยายามจะจับให้ได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร เขาคว้ามือไปเปิดไฟทันที เมื่อเปิดไฟปุ๊บเลยหันไปที่ข้างเตียงยังจุดกำเนิดเสียง เก่งก็เจอกับหญิงสาวที่นั่งยองๆ ชะโงกโผล่มาแต่หัว ส่วนลำตัวก็อยู่ด้านในความมืด ตอนนั้นเก่งเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดมากๆ โดยใบหน้าที่เขาเจอเป็นใบหน้าหญิงสาวที่ผิวซีดแห้ง ลำคอมีรอยแดงๆ และดูเหมือนกับว่าหัวกับลำตัวจะหลุดออกจากกัน เก่งก็รีบเปิดไฟอีกปุ่มที่หน้าห้องน้ำ เมื่อเปิดไฟในห้องสว่างขึ้น เก่งก็ไม่พบเจออะไร เก่งที่เริ่มใจคอไม่ดี จึงทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์และกระเป๋าตังค์ลงไปด้านล่าง ระหว่างทางที่เดินไปที่บันไดนั้น เก่งยังแอบสังเกตเห็นอีกว่า ประตูทุกห้องที่เขาเดินมาในตอนแรกนั้น ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิม ไม่มีไฟตรงทางเดิน และแม่กุญแจก็ยังล็อกอยู่ในทุกๆห้อง เขารีบเดินลงไปข้างล่างทันที และได้เจอกับลุงยามคนเดิมเมื่อตอนเย็น และเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ฟัง ลุงยามก็บอกว่า ใจจริงลุงก็ไม่อยากให้เองมาพักที่นี่หรอก มันมีประวัติไม่ดี เก่งก็ถามทันทีเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลุงยามเองก็ทำท่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง และค่อยๆเล่าว่า เมื่อสองปีก่อน เคยมีครูสาวที่เคยสอนที่เดียวกับเก่ง มาพักและยังพักห้องเดียวกับเก่งอีกด้วย โดยครูคนนั้นระหว่างที่เดินกลับบ้าน ได้มีคนร้ายเดินตามมาตั้งแต่ปากซอย และแอบขึ้นตามไปที่ห้อง โดยคนร้ายที่กำลังปิดปากครูสาวและจะข่มขืนนั้น เธอได้ขัดขืน และคนร้ายเองก็เผลอเอามีดที่จี้คออยู่ปาดไปทันที และคนร้ายก็ตกใจวิ่งหนีไป จากนั้นสองวัน ตำรวจก็จับคนร้ายได้ หลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไป ดวงวิญญาณของครูสาวคนนั้น ก็ยังวนเวียนอยู่ที่ตึก และโดยเฉพาะที่ห้องของเก่งที่เป็นจุดเกิดเหตุ ส่วนสาเหตุที่ทุกห้องบนชั้นนั้นถูกล็อก เพราะป้าเจ้าของหอไม่เปิดให้ใครเช่าเลย และไม่มีใครสามารถอยู่ได้เกินหนึ่งอาทิตย์ จึงต้องปิดตายไป วันต่อมาเก่งได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ครูสองคนนั้นฟัง แต่เก่งก็ไม่ได้โกรธอะไร และยังได้ถามอีกว่า ไม่ทราบว่าพอจะมีหอพักแนะนำให้ผมอีกไหมครับ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ